สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิม MaDee Channel นะ เราก็ได้ชุดของ Avenger มาแล้วเห็นไหมเขาส่งมาจากต่างประเทศเลยนะเนี่ย Avenger ต่อให้ฉันอะไม่ได้เป็นฮีโร่ใน DC หรือ Marvel แต่ฉันขอเป็นฮีโร่ในชีวิตจริงก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดที่ Avenger เขาส่งมาให้ผมเป็นชุดอะไร เราจะทำการแกะพร้อมกันเลย มาเฮ้ย ไอแมงมุมอ๋อเฮ้ยนึกว่านี่จะเป็นทางของข้า <laughs> ภาคไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยภาคไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นภาคแรกปะ เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่จะเป็นชุดที่ผมจะเอาไปใส่ในวันที่จะทำคอนเทนต์แล้วกันยังไม่ชัวร์เรื่องวันนะแต่ดูขอดูก่อนอ๋อมีหน้ากากมั้ยเนี่ยกูโปชีดีกูลอง test อันนี้เพิ่งตื่นเลยนะอืมกูเหมือนสไปเดอร์แมนวะเนี่ย <laughs> กูเหมือนสไปเดอร์แมนกี่โมงเนี่ยเฮีย <laughs> เอากางเกงในของเจ้ามา <laughs> สไปเดอร์แมนกี่โมง ได้อยู่แต่ว่าหายใจออกอันนี้เสื้อเดี๋ยวลองให้ดูแมวดูแล้วกัน แมวผมเลือกดูนี่
มึงใครเนี่ย
<laughs> แมวยังกลัว เดี๋ยวลองใส่เสื้อดูก่อนนะ อันนี้ทดสอบดูก่อน มันเป็นเสื้อชุดเดียวกันเลยเหรอเฮ้ยมันเป็นทั้งชุดเลยเหรอแล้วกูจะใส่ยังไงวะเนี่ยกูถอดหน้ากากก่อนแล้วกันมองไม่เห็นเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนเลยดีกว่า อ๋อ มันเป็นซิปมันเป็นซิปกูซิปลงมา มองไม่เห็นที่อะไรแล้วถ้ากูใส่หน้ากากเนี่ยมองยากมากนะ ถอดก่อนแล้วกัน ถอดแบบปีเตอร์ปาร์เกอร์ ฉันอะเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> ที่มี180เหรอกูสั่ง170ไหมวะถ้ากูจำไม่ผิดนะ เอ้ยทำไมมันแกะยากจังวะเนี่ย ชุดกูจะขาดมั้ยเนี่ย โอเค ลองใส่ชุดดูก่อน ได้ถึงไหนแล้วเนี่ย แค่นี้เหรอ ลอง test ระบบหน่อย ใส่ชุดดูก่อน อันนี้ก่อนไปถ่ายคอนเทนต์จริงๆนะ คอนเทนต์จริงๆน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือไม่ก็วันจันทร์อ่ะดูก่อนว่าสะดวกไหน อันนี้ลองเอามาใส่ดูก่อน ว่ามันไม่เหมือนสไปเดอร์แมนเลย <laughs> ที่มันเป็นถุงเท้า มันเป็นถุงเท้าให้แบบนี้เลยเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ ให้ดูเดี๋ยวให้ดู ขอใส่ให้เสร็จก่อน เฮ้ยแมวไอ้แมวเฮ้ยแมว โอ้ยโดนแมวกัดแล้ว เดี๋ยวกูฉีดยาใส่หน้ามึงนะ โอ้ยเจ็บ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  เจ็บอย่าเอิด แมวกัดตีนผมไปแล้ว อุ๊ย ไม่เสื้อขาด นี่ เสื้อกูขาดไอ้เหี้ย กูใส่ได้ไหมเนี่ย ผมสั่งไซส์ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ย ไซส์ใหญ่สุดมันก็ยังใส่ไม่ได้อีกเหรอ <laughs> ฉันน่ะจะเป็นฮีโร่ไม่ได้โอ้ย สั่งไซส์ใหญ่สุดแล้วมันยังไงนั้นอีกเหรอ ดูดิ เออ ใส่ไม่หมดอ่ะ กูจะส่ง เป็นไง นี่ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนไม่ใช่ไอ้หนุ่มบ้ากาม เดี๋ยวจะลองใส่อีกทีดูในวันที่จะถ่ายคอนเทนต์จริงๆนะ อันนี้ลองชุดเฉยๆ แต่เหมือนจะใส่ไม่ได้เลยวะ อันนี้สั่งไซส์ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ย สั่งไซส์ใหญ่สุดแล้ว หรือตัวกูใหญ่ไปวะเนี่ย ดูดิหลังแม่งโผล่ดิ ดึงเมื่อกี้ดึงทีเดียวดังกรักเลย ได้อยู่นะเต็ปว่าได้ไหมเท่เลยไหม โอ้ย ค่อนข้างที่จะลำบากนะ แต่เพื่อคนดูผมทำได้ ถอดก่อนถอดก่อน ว่ามันน่าจะใส่ได้อยู่ แต่ว่ามันต้องดึงดีๆอ่ะ เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า อะไรทะเลาะกับแมวอีก จริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกนะจะเอาเสื้อมาให้ดูแล้วก็ เดี๋ยวไอ้คลิปเนี้ยอาจจะลงก่อนวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพอจะไปใส่ชุดนี้ออกไปข้างนอกจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะลงเป็นอีกคลิปหนึ่งแต่ก็จะถ่ายประมาณนี้แหละวันนี้มาอวดของเล่นเนี่ย นี่ เป็นคนที่แบบ บอกว่าโตก็ได้ แต่ก็ยังชอบเล่นของเล่นอยู่ดีนะ ให้ดูเดี๋ยวให้ดู ในห้อง นี่แมวมั่วมากครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรอบห้องอันนี้จะเป็นห้องที่ผมอยู่นะ อาจจะรกไปหน่อยเพราะว่าของเยอะมาก นี่ แล้วก็เรามีเป้าปืน ไม่มีตากล้องก็ต้องทำใจหน่อยนะ ไอเตฟยายเตฟ <laughs> ไม่มีตากล้องเนี่ยมีคนมั่วคือ ชีวิตหนอชีวิตเดี๋ยว เราจัดมุมกล้องก่อน นี่ ใส่กระสุนอย่างนี้ใช่ไหม ก็ยิง โคตรเก่งอะ ระยะอันนี้ระยะ ถ้าดูยิงแมว มันไม่เจ็บนะมันไม่เจ็บเดี๋ยวหาว่าผมรังแกสัตว์อีกเดี๋ยวผมยิงจ่อๆเลย มันไม่เจ็บนะมันไม่เจ็บเลย มันเป็นหัวพลาสติก เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ ให้ดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นเหมือน อะไรอ่ะเขาเรียกป่าด้านหลังจะเป็นป่านะ โอ้แสงมันถ่ายย้อนแสงไปหน่อย ไอ้หล่อมันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆคลิปนี้ไม่มีสาระส้นตีนอะไรทั้งนั้นแหละกูแค่อยากจะมาอวดชุดสไปเดอร์แมนแล้วก็จะมาอวดปืนที่กูชอบเก็บสะสมเดี๋ยวกูมีเงินมากมายกูจะซื้อให้หมดให้เหมาะสมกับตัวกู เดี๋ยวลองโชว์แรปซะหน่อยมา เดี๋ยวลองโชว์แรปซะหน่อย คลิป อันนี้ฟรีสไตล์เลยนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระมากมาย ขอแค่มึงเสียสละเวลาให้กูได้ความมากหลายเพื่ออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ take 2คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระมากมาย มีแต่ความชิบหายที่มันมากมี เพราะกูซื้อของมาที่มันไม่ตรงปก กูคิดว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสิ่งสกปรก ทุกๆอย่างที่มันกำลังจะหก น้ำที่รินเอาไว้กำลังจะเต็มและหมดจด ที่พูดไปมันไม่มีเหตุผล เพราะจริงๆแล้วมันก็เหมาะสมกับตัวกูที่มันรู้สึกไร้สาระ เพราะกูเป็นคน มุ่งมานะ <laughs> นึกจะพูดอะไรและ นึกจะพูดอะไรและพร่ำอะไรก็มีเวลา ต่อให้ฉันเขียนเพลงไปอีก 1,000 บาร์ เธอก็คงเล่นเคมีอันนั้นไปของเอาของเขามาใช้แล้ว <laughs> โอเค ลองดูระยะนี้ เขาเรียกว่าระยะไกล พลทหารราบ คม เฮีย กูทำไปได้ยังไงวะเนาะ เดี๋ยวต้องลองแบบนี้หน่อยแล้วกัน ต้องลองแบบพี่เท่งหน่อย เขาเรียกว่ายิงแบบหันหลัง ที่ว่าเป็นมีมอยู่ก่อนหน้านี้ ไม่ดูกระจกด้วย อ๋อ <laughs> กูโดนยิงกูโดนยิง เดี๋ยว ว่ามันต้องมีกระจกอ่ะ ถ้ามีกระจกมันได้กะองศาถูกอูแมวอูอีอ้าวมาก่อน ผู้ช่วยผมเนี่ยมันกวนตลอดเลยนะ อันนี้คือสเต็ปซิลหรือจานวิทนั่นเอง ดูไว้ หลบเอาไหลหลบก่อน โอ้โหเกือบโดน เดี๋ยวระยะไกลเดี๋ยวระยะไกลอะ ระยะไกลผมก็ไม่พลาดอ่ะ กระสุนมันมีอยู่ประมาณ5 นัดนะ อันนี้ที่ผมไปซื้อมา ราคาเต็มมัน100 กว่าบาทมั้งแต่ตอนที่ผมไปดูที่โลตัสอะราคามันเหลือ40-50เองเพราะว่ามันลดครึ่งราคาเหมือนจะลดล้างสต็อกอะ พาไปดู เดี๋ยวเวลาผมถ่ายจริงผมก็จะถ่ายประมาณนี้นะ มุมกล้องมันจะประมาณนี้เลยเวลาผมไปเดินถ่ายข้างนอกเพราะว่าผมใช้ เขาเรียกว่าขาตั้งโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะ อาจจะไม่มีไวเลสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันกลับกล้องไม่ได้อ่ะเฮีย นี่เดี๋ยวโชว์ ดู หนูของอยู่ตรงนู้น โอ้โห เฉียวกลางระหว่างกลางพอดีเดี๋ยวเติมกระสุนแป๊บนึง ดูหน้าผมไปเนี่ยอะไรเล่นอะไรไร้สาระเฮ้ยโอ้โห <laughs> เห็นไหมผู้ช่วยล้มให้แล้ว คือยิงไม่โดนหรอกแต่ผู้ช่วยทำให้ล้มแล้ว <laughs> ไปยิงตูดผู้ช่วยอีก เฮ้ยผู้ช่วยออกมา สเต็ปซิลมันมั่วนะกล้องอาจจะมึนๆหน่อย ปั๊บดู What the fuck ก็แม่นนะครับสามนัด สามนัดก็เหลือเฟือแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรนะแต่ ก็เดี๋ยวจะให้ดูความเป็นตัวเองของผมนะ จริงๆ มีอะไรไม่เยอะหรอก เดี๋ยว ถ้าใครชอบแบบแนวอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ แต่ที่แน่ๆอ่ะเดี๋ยว ชุดนี้เจอกัน เอาที่ลองอันนี้ก่อน เดี๋ยวที่แน่ๆอ่ะ ชุดนี้เจอกัน เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดีๆดู เพราะว่าใส่เมื่อกี้อะแม่งขาดและดังกรอกเลย ตรงไหนไม่รู้ว่า คือขนาดสั่งไซส์ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ย เนี่ยได้แถวๆเนี้ยมันดังกรอกเลย อยากเป็นสไปเดอร์แมน ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เฮ้ย แม่งติดกับโทรศัพท์เลยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูยิงตรงกล้องให้ดู แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย เฮ้ย ไม่โดน คลิปนี้โคตรไร้สาระ ไป โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมมันติดเลยนะเนี่ย มันติดเลยเห็นไหมเออ เดี๋ยวกูจะเอาแบบเท่ๆหน่อย เดี๋ยวตัดไปปิดกล้อง กล้องมันอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมจะยิงแบบเท่ๆนะ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย โอ้โหเกือบโดนกล้อง อีกเม็ดนึง อีกเม็ดนึงน่าจะโดนละรอบนี้ ผมไม่โดนละ โอ้โห แล้วเจอกัน บ๊ายบาย นี่ไปละ